สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเวลาดีแบบนี้ครับเรามาล่าเงินแสนด้วยกันกับอักษรล่า แสน
The Alphabet Thailand
วันนี้สมาชิกทีมกอไก่ครับ
ครับ
คัดสรรมาอย่างดีแล้วผมเนี่ยไม่เอาคู่รังคู่รักไม่เอาคู่พี่คู่น้อง
เหรอ
เอาคู่จิ้นมาครับ
วันนี้วันเสาร์คุณผู้ชมทางบ้านมีคู่จิ้นด้วยเหรอฮะ
มีคู่จิ้นครับเชิญดีกว่าฮะคุณหนุ่มกับคุณเอ
ทีมขอไข่บอกเลยครับ
ครับ
เป็นคู่เพื่อนการกุศลฮะ
เอา
งงไหม
งงดิ
ต้อนรับนะครับคุณโด่งคุณวุ้น เป้าหมายของคุณทั้งสองทีมนะครับอยู่ที่20คะแนนใครถึงก่อนเข้าสู่รอบล่าแสนครับ
ผมได้ทำการจับสลากแล้วนะครับทีมขอไข่มีสิทธิ์เล่นก่อน
เชิญครับคุณโด่ง
ตอนนี้เรามีทั้งหมด4หมวดนะครับคุณมีสิทธิ์เลือกนะฮะ4หมวดนี้ประกอบไปด้วยครับนักช็อปออนไลน์
มิตรภาพ
อยู่ในตู้
ยากจังเลย
เอ้ย
ขอเลือก มิตรภาพครับ
มากับเพื่อนกันเลยเลือกมิตรภาพนี่เหรอ
ครับผม
เอาลองดูครับมิตรภาพ เอาแหละ ไม่พูดพร่ำทำเพลง พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
คำแรกครับผมขอคำปริศนาครับ หมวดมิตรภาพนะครับอักษรมาครับ
มั่นใจกดตอบนะครับแต่อย่าให้ตัวอักษรขึ้นครบนะฮะคุณโด่ง
พี่โด่ง
มิตรภาพนะครับ
น่าสงสัยในมิตรภาพนะครับ โอ้
พี่วุ้นได้แล้วพี่โด่ง กด ได้ไหมกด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 
ช่วยตอบให้ผิดได้ไหมครับ
มันค่อนข้างยากครับ
ยังยากอยู่เหรอเนี่ย ตอบว่า
เส้นทางไปโคราชครับ
ลองหาโอ้ยดีใจอะไรดีใจอะไร
พี่โด่งทราบไหมว่าเส้นทางไปโคราชเกี่ยวอะไรกับหมวดมิตรภาพของเราฮะ ไม่ทราบด้วยเหรอฮะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย
ช่วยแล้วเนี่ย
นี่เพื่อนบอกเลยถนน
ปกติขึ้นเครื่องบินนะฮะ
โอ้ พี่ไปโคราชพี่ขึ้นเครื่องบิน
ไปลงขอนแก่นก่อน
แล้วย้อนกลับมาจากขอนแก่นเนี่ยมาโคราชอีก4ชั่วโมง
แต่ก่อนหน้านั้นแวะไปเยี่ยมกิ๊กก่อนครับ
อ๋อ
มีกิ๊กเยอะแถวนั้น
ครับผมออกทีวีนะครับ
คุณโด่งครับออกแนวพูดไปเรื่อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
เตรียมตัวครับ
เอาละในหมวดมิตรภาพย้ำคำตอบคือ
เส้นทางไปโคราชครับ
ขอให้สติอยู่กับพี่แล้วก็ผมก่อนนะครับ เส้นทางไปโคราชคำแรกนะครับเป็นคำตอบที่
เยี่ยมมาก
ถนนมิตรภาพครับเป็นถนนที่ยาวนะครับตั้งแต่สระบุรียาวไปถึงหนองคาย
หนองคาย
แล้วก็เป็นถนนเส้นเดียวที่ตัดตรงจนพี่สามารถข้ามไปสู่ประเทศลาวได้เลย
โอ้
นี่เป็นเพื่อนกัน
ครับ
กับพี่วุ้นเขาบอกว่าเป็นเพื่อนแล้วนะเพื่อนซีการกุศล
ใช่
มันการกุศลเกี่ยวอะไร
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราทำมูลนิธิคิดเพื่อเด็กครับเราช่วยเหลือสังคมในลักษณะที่ว่าอบรมเด็กสั่งสอนเด็กเนี่ยครับให้ห่างไกลจากยาเสพติดปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ในโรงเรียนอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นคนให้ความรู้
ใช่ใช่ใช่
รู้จักกับพี่วุ้น
ใช่
เพราะว่าเป็นคนที่อยู่ใน
มูลนิธิเหมือนกันนี่แหละฮะ
มูลนิธิใช่ครับทำงานร่วมกัน
มูลนิธิเหมือนกัน โอ้บุญมีบุญมีบุญ
สาธุนะครับพี่ครับขอบคุณมากนะครับพี่ช่วยเหลือสังคมนะครับ
ดีครับ ตอนนี้ครับพี่โด่งครับเหลือเวลาอีก26วินาทีกับอีก2คำนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
หมวดมิตรภาพนะครับผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
บริหารเวลานะครับ อย่าให้ตัวอักษรขึ้นครบนะครับพี่โดง
อย่าเพิ่งไปล็อกคำนะครับลองดูว่ามันสามารถเป็นคำว่าอะไรได้บ้าง
อย่าให้ขึ้นครบนะครับพี่โดงครับ กดแล้วตอบว่า
ระหว่างเราคืออะไร
ระหว่างเราคืออะไรมั่นใจว่าถูก
มั่นใจครับ
มั่นใจนะครับแต่ก่อนที่จะเฉลยผมขออนุญาตถามทีมผมนิดนึงระหว่างคุณคืออะไรครับ
แค่นี้ก็รู้แล้วครับ
เดี๋ยวนะครับ
แต่ข้อมูลที่ผมได้มาคือคุณเอมีแฟนแล้วนะครับ
คุณเอ๊มีแฟนแล้วคุณหนุ่มยังโสด
แฟน ใช่ครับ
แล้วคือคุณสองคนสามารถเล่นอะไรแบบ
เป็นเพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนที่เล่นได้หมดทุกอย่างเลยเหรอฮะ
เล่นได้บางอย่างครับ
เอาแหละ ในหมวดมิตรภาพนะครับยังคำตอบว่า
ระหว่างเราคืออะไร
เพื่อคะแนนข้อต่อไปครับและนี่คือคำตอบที่ ถูกต้อง เป็นไงฮะเริ่มหายตื่นเต้นยัง
ก็มีบ้างนะครับ
มีบ้างนะ
ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยคือทำมา2ข้อแต่คือข้อนี้เหลืออีกแค่6วินาที
ครับ
ลองดูนะครับปล่อยเวลาให้หมดได้นะครับพี่โดง
ครับผม
ผมขอคำปริศนาครับ หมวดมิตรภาพอักษรมาครับ
ลองตอบดูครับ กับหมวดมิตรภาพนะฮะ
มีเวลานะครับต้องตอบนะครับ
มาละผม
อะไรนะ
มันไม่รู้ครับมาละ
เดี๋ยวนะฮะตอนนี้เหมือนคุณหนุ่มจะทราบนะครับ
ครับ
ว่าคำตอบคือว่าคำว่าอะไรนะฮะ
เพื่อนกูรักมึงว่ะ
โอ้ใช่ด้วย แต่คำนี้บอกคุณอาร์ตจริงๆเพราะว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมครับว่าหลังๆเนี่ยอาร์ตเนี่ยบ้านก็ไม่ค่อยกลับนะครับแล้วก็ชอบมาขอนอนบ้านผม
ว่า
ผมอยากถามว่าคุณอาร์ตครับคุณคิดอะไรกับผมหรือเปล่าครับ เอาตรงๆตรงนี้เลย
คุณให้ผมพูดจริงๆใช่ไหมฮะ
คุณพูดมาเลยครับผมรับได้
เพื่อน กูรักเมียมึงว่ะ โอ้ย โอ้ยคมอีกแล้วคมอีกแล้ว คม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 เอ้ย
ไม่ต้องไปข้าวบ้านกูเลย
อยากให้พูด
ครับผม ส่งผู้ชายมาก่อนครับส่งพี่หนุ่มมา ต้องเริ่มบุกคำถามนะครับสามหมวดมาเล่นเกมกันก่อนครับ
นักช็อปออนไลน์ครับ
นักช็อปออนไลน์
โอเคเลือกหมดแล้วนะครับนักช็อปออนไลน์
ครับ
อยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเลือกหมวดนี้ครับ
ส่วนตัวมีเปิดร้านออนไลน์อยู่บ้างแล้วครับ
อ๋อ ขายอะไรครับ
อะไหล่รถยนต์อะไรเงี้ยครับขายผ่านทางอินเทอร์เน็ตครับ
โอ้ก็เข้ากับหมวดเลยทำคะแนนให้ได้นะครับเอาให้ทีมขอไข่อายเก็บ3คะแนนเต็มไปเลย
ใช่ครับ แน่นอน
อ่ะลองดูซิว่าจะทำให้ทีมขอไข่อายได้หรือเปล่าพี่หนุ่มพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วผมขอคำปริศนาครับ นักช็อปออนไลน์นะฮะอักษรมาครับ นักช็อปออนไลน์นะครับ
คุณเอเฮ้ยแล้วคุณหนุ่มเฮ้ยแล้วตอบว่า
คำขึ้นมาแล้วตอบว่า
ของพร้อมส่ง คำพูดนี้ผมใช้บ่อยเวลาตอบลูกค้าครับ ลูกค้าโทรมาปุ๊บของพร้อมส่งครับ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดไม่พร้อมส่งล่ะ
เราก็ไม่รับโทรศัพท์ครับ
อ๋อ ครับ
ง่ายๆเลยเหรอฮะ
รับแต่เราก็บอกว่าอีก2วันได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อะไรอย่างนี้เขาก็จะเปลี่ยนใจไปร้านอื่นเลย
เราก็จะบอกว่าอีก2วันถ้าเกิดมาซื้อใหม่อะไรเงี้ยเราจะให้ราคาพิเศษถ้ารอได้อะไรเงี้ยครับ ต้องมีทริคนิดนึง
โอเคนี่ออนไลน์ของจริงตัวจริง
ครับ
เลยรู้คำนี้นะฮะ
ครับ
ยืนยันคำตอบอีกครั้งหนึ่งว่า
ของพร้อมส่ง
ของพร้อมส่งเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกต้องครับ
สุดยอด
พร้อมนะฮะคำต่อไปถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปริศนาครับ
พร้อมครับ
อักษรมาครับ ยังอยู่ในหมวดนักช็อปออนไลน์นะครับ อย่าให้ตัวอักษรขึ้นครบนะครับ
คำค่อนข้างยาวนะครับ พี่หนุ่มกดได้แล้ว
กดแล้วครับพี่หนุ่มตอบว่า
สินค้าไม่ตรงกับรูป
เราเป็นพ่อค้าเราเคยทำแบบนี้ไหมครับ
ผมไม่เคยทำแน่นอนอันนี้
ยืนยันว่าไม่เคยทำแน่นอน
ไม่เคยทำครับ
นี่ถือว่าเป็นพ่อค้าที่ดี
ใช่ครับ
เป็นพ่อค้าที่น่ารักนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ล่าสุดคุณเจมส์สั่งของมาไม่ตรงปกนะครับ
สั่งที่ไหนครับ
ส
สั่งที่ไหนฮะ
ั่งออนไลน์นี่แหละครับ
ครับ
อ๋อ
สั่งการ์ตูนให้ลูก
อ๋อ เพื่อการศึกษาครับ
แล้ว ครับเป็นการ์ตูนที่แบบให้เด็กดูแต่ว่า ไอเนื้อหาข้างในเนี่ยมันไม่ตรงปก
อ๋อเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้ได้
รอ
ผมเปลี่ยนให้ได้
ไม่เปลี่ยนหรอกไม่เป็นไรหรอกดูได้
อ่ะโอเคครับกลับมาที่คำตอบของคุณหนุ่มนะฮะยืนยันคำตอบอีกครั้งหนึ่งว่า
สินค้าไม่ตรงกับรูปครับ
สินค้าไม่ตรงกับรูปเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับนักช็อปออนไลน์แล้วสินค้าไม่ตรงกับรูปเนี่ยถือว่าเป็นการแบบว่าพูดไม่ความจริงไม่ยุติธรรมหลอกลวงลูกค้านะครับข้อต่อไปดีกว่าครับตอนนี้พี่หนุ่มครับเหลือเวลาอีก10วินาทีปล่อยให้เวลาหมดได้เลยนะฮะ
หลอกลวงลูกค้าครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วมีโอกาสในการตอบอยู่ถ้าเก็บได้หมดปุ๊บได้3คะแนนเต็มนะฮะแซงทีมขอไข่ทันที
10 นาทีพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ ปล่อยเวลาหมดได้นะฮะ ต้องตอบแล้วครับ
ซื้อ
พี่หนุ่มครับ
นักช็อปออนไลน์ครับคืออะไรครับ
ตอบก่อนหมดเวลาครับพี่หนุ่มตอบมาก่อนครับ พี่หนุ่มครับตอบมาก่อนครับพี่
ซื้อ
หมดเวลาไม่ทัน
ซื้ออะไรไม่รู้
พี่เป็นพ่อค้าสินค้าออนไลน์อ่ะซื้อยังไงมันซื้อยังออนไลน์มันซื้อยังไง
พี่วุ้นพี่โด่งทราบไหม
ไม่ได้เลยครับ
ยังไม่เจอนะฮะพี่เอ
พี่วุ้นพี่โด่ง
ซื้อค่อยเอ๊ะแต่
น่าจะไม่มีใครทราบนะฮะงั้นไปดูคำตอบที่ถูกต้องครับ ซื้อง่ายแค่ปลายนิ้ว
ซื้อง่ายแค่ปลายนิ้ว
ถูกไหมล่ะเพราะว่าเราเข้าเว็บไซต์หรือว่าเข้าแอปพลิเคชันที่เราต้องการซื้อของ
ใช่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 
ใช่
ก็ใช้นิ้วเลื่อนเอาเหมือนคุณอาร์ต
ครับ
เข้าแอปพลิเคชัน LINE Group
ครับ
ครับ
แล้วคุณซื้อยังไงครับ
ผมเหรอฮะ
ครับผม
อ๋อก็เขาส่งมาในไลน์ผมก็
ครับ
เลื่อนดูครับ
ครับผม ซื้อง่ายไหมครับ
ง่ายๆหมดหูมาเป็นแพรเลย หลายรูปรูดดูแค่ปลายนิ้วสบาย
แล้วถ้าอยากได้สินค้า
ทำไงครับ
กดตรงนั้นเลยกดไปที่รูป
ครับ
เราก็บอกเขาว่าต้องการตัวนี้
นัดรับสินค้าที่ไหนครับ
มาส่งครับ
ผมมาส่งด้วย
มาส่งครับ
ว่าล่าสุดซื้ออะไรมาล่ะครับ
ซื้อเสื้อครับ
แล้วไม่เสื้อซื้อแต่เสื้อผู้หญิงล่ะครับ
มึงอะไรของมึงนักหนาเนี่ย